ใน Entertain Talk นะคะคอนเซปต์คนชอบโชว์ค่ะ วันนี้เขาก็จะเป็นการมาเจอกันของนักร้องต่างรุ่น พวกเขาจะมาร้องเพลงลูกกรุงเพราะๆให้เราได้ฟังกัน ไปฟังกันค่ะ
มาลุลี ร่มนี้มืดม
สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ Nine Entertain Talk คนชอบโชว์ของเราในวันนี้สร้างความเซอร์ไพรส์กันอีกหนึ่งครั้งนะครับ เพราะเป็นการพบกันระหว่างนักร้องนะครับ ขวัญใจวัยรุ่นยอดฮิตเลยนะฮะกับเจ้าของเสียงร้องเพลงแนวลูกกรุงอมตะครับผม เราขอต้อนรับนะครับ คุณจิตติมาเจอใจ พร้อมกับน้องกันเดอะสตาร์กับใต้ร่มมลุลีครับ
มาลุลี ร่มนี้มืดมน ช้ำเหลือทน อับจนหัวใจ ต้องพรากรักไป ภายใต้ร่มไม้ ของเจ้านี้
ลืมรักที่หลัง ลงฝัง กับใจ ฟังฟ้าให้ใต้ร่มมะลุลี จงลืมรักพี่ อย่ามี หรือดี อะไร ต่อกัน
อยากเห็น กรรมเรือนอันใด นำช้ำให้ ดวงฤทัยโศกสัน
พี่ตรงสุดพิรมรำไพ บุญไม่เปรียบเทียบทันร้าวรานฤทัย
โอ้ รักที่ผ่านดังฝันชั่วคืน ครั้นพอตื่นกลับคืนหายไป
โอ้ อย่าร้องไห้ ปล่อยให้ดวงใจ ร้าวระบม
อยากเห็น กรรมประเวรอันใด นำช้ำให้ ดวงฤทัยโศกสัน
พี่ตรงสุดพิรมรำไพ บุญไม่เปรียบเทียบทันร้าวรานฤทัย
โอ้ รักที่ผ่านดังฝันชั่วคืน ครั้นพอตื่นกลับคืนหายไป
อย่าร้องไพลาให้ ดวงใจ ร้าวระบม เป็นที่สุดท้ายแห่งจุดหมายน้องพี่ มาลุลีเห็นใจน้องพี่ ว่าสิ้นคืนนี้ น้องพี่สิ้น
และตอนนี้นะครับผมก็มาอยู่กับน้องกันเดอะสตาร์นะครับคุณจิตติมาเจือใจนะครับพี่เอสุภชัยไพจิตรนะครับแล้วก็น้องๆดาวรุ่งลูกกรุงนั่นเองนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เมื่อกี้นี้คือเพลง
ใต้ร่มมลุลีครับ
เพราะมากๆเลยทีเดียวแต่ไม่น่าเชื่อนะครับว่าน้องกันเนี่ยนะครับจะมาได้เจอเน่กับพี่จิตติมาเจือใจถามกันก่อนร้องเพลงเมื่อกี้นี้เป็นยังไงบ้างครับผม
ขอบคุณมากครับ ครับ ครับก็รู้สึกดีครับเพราะว่าคือกันก็ได้มีโอกาสร้องเพลงลูกกรุงกับคุณพ่อมาคุณพ่อจะสอนเพลงลูกกรุงมาตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้วครับ
ครับผมก็เติบโตกันมากับเพลงลูกกรุงเพราะนั้นเนี่ยได้มาร้องนี่ดีใจแน่นอน
ใช่ ใช่ครับ ครับ ดีใจครับ
นะครับผมพี่จิตติมาครับเป็นไงครับฟังเสียงร้องของเด็กวัยรุ่นคนนี้แล้ว
แปลกใจแล้วก็ดีใจตกใจนิดๆทำไมเก่งจัง
เนาะ นะ
เก่ง
ร้องเพราะมากเลยนะครับ
เพราะมากเลยค่ะ
แล้วครับมาเจอกันแบบนี้แสดงว่าต้องมีอะไรพิเศษพิเศษแน่เลยใช่ไหมครับอะไรจะกำลังจะเกิดขึ้นครับ
ใช่ครับคือมหกรรมคอนเสิร์ตการกุศลเพลงรักแห่งกาลเวลานะครับซึ่งจัดโดยกระทรวงวัฒนธรรมนะครับ
อืม อ๋อครับ
มีวัตถุประสงค์ก็เพื่อสืบสานอนุรักษ์สืบสานเพลงไทยลูกกรุงอมตะให้คงอยู่คู่ไปนะครับ
อืม อืม
จัดแสดงในวันเสาร์ที่ 11 ธันวาคมนะครับ
ครับ
ที่โรงละครแห่งชาติเวลา 13.30 น.ครับ
อ๋อ มีใครขึ้นคอนเสิร์ตนี้บ้างครับผมพี่เอครับ
นอกจากพี่จิตติมาเจใจน้องกันแล้วนะครับก็มีพี่เอแล้วก็บรรดาน้องๆดาวรุ่งรางวัลพระราชทานทั้งนั้นนะครับแล้วก็มีคุณรุ่งฤดีแพ่งผ่องใส
ครับ อ๋อครับ อืม
คุณ วินัยพันธุรักษ์คุณสุวัชชัยสุทธิมา
อืม โอ้โห
คุณวิระบำรุงศรีนะครับและอีกหลายๆท่านนะครับแต่ว่าเป็นการเอานักร้องรุ่นเก่ามาขับร้องคู่กับนักร้องรุ่นใหม่ๆเป็นครั้งแรก
อืม อืม แล้วจะมีใครขึ้นคอนเสิร์ตนี้บ้างครับผมพี่เอครับ
ครับนอกจาก พี่จิตติมาเจใจแล้วนะครับน้องกันเดอะสตาร์แล้วก็มีตัวพี่เอแล้วก็น้องๆดาวรุ่งกลุ่มลูกกรุงรางวัลพระราชทานแล้วก็นักร้องรุ่นเก่าอย่างคุณรุ่งฤดีแพ่งผ่องใสนะครับคุณสุวัชชัยสุทธิมา
ครับ อืม ฮะ โอ้ ครับ
คุณวินัยพันธุรักษ์
ครับ
คุณอุมาพรบัวพึ่งนะครับคุณชรัมเทพชัยคุณวิทัศน์บำรุงศรีแต่ว่าที่แปลกก็คือว่าไม่ใช่ทุกท่านมาร้องคู่กันเองแต่จะมาจับคู่กับนักร้องรุ่นใหม่ๆอย่างพี่จิตติมาคู่กับน้องการอย่างเงี้ยครับ
อืม โอ้ อ่า อืม
ครับ
โอ้
ครับเป็นครั้งแรก
มาจับคู่กันได้รุ่นอมตะกับรุ่นใหม่
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
<laughs> นี่นั่นเองนะครับผมอ่ะกันแล้วครับ
ครับ ครับ
แล้วอย่างนี้แฟนคลับของเราจะตามไปเชียร์ได้ยังไงบ้างไหมเอ่ยเนี่ย
แน่นอนอยู่แล้วครับก็
อืม
คือตอนนี้ก็คือเปิดให้จองบัตรแล้วใช่ไหมครับผมแล้ว
ครับใช่ครับ
ก็อยากจะบอกว่าคือที่เราได้มีการนำเยาวชนรุ่นใหม่มาร้องเนี่ยเพราะว่า
ครับ
จะได้เป็นการที่แบบว่าอยากให้คนรุ่นใหม่เนี่ยที่
อืม
จะบอกว่าเพลงลูกกรุงเนี่ยก็คือจะห่างหายไปแล้วนะครับกับคนรุ่นใหม่เนี่ยก็อยากให้ทุกคนได้หันมาอนุรักษ์เพลงลูกกรุงกันด้วยครับ
อืม ครับ ครับแล้วกันมีเตรียมเพลงหรือความพิเศษอะไรขึ้นในคอนเสิร์ตนี้บ้างล่ะครับผม
ก็คือจะเป็นเพลงที่ ที่กันร้องเมื่อสักครู่นี้ด้วยนะครับใต้ร่มมะลุลีแล้วก็รวมถึงเพลงที่กันเคยร้องบนเวทีเดอะสตาร์ด้วยครับ
อืม อืม อ๋อนี่เอาล่ะเพราะฉะนั้นแฟนคลับทุกๆคนตามไปให้กำลังใจกันได้แล้วก็ใครที่ชื่นชอบเพลงลูกกรุงเนี่ยนะครับผมก็ไปพบกัน
ใช่ ครับ
11 ธันวาคม
ธันวาคมครับ
นะครับที่
โรงละครแห่งชาติครับ
โรงละครแห่งชาติหาซื้อบัตรได้แล้วที่
โรงละครแห่งชาติครับ
เช่นเดียวกันนะครับโอเคครับวันนี้ต้องขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยทีเดียวนะฮะแต่ว่าขอทิ้งท้ายไว้อีกสักหนึ่งเพลงแล้วกันนะเนาะ
ครับ
ดีครับ
นะครับเดี๋ยวให้พี่เอกับพี่จิตติมาและกันนะครับเป็นผู้ขับร้องเพลงอะไรดีครับที่จะฝากทิ้งท้ายไว้
ยินดีค่ะ
จะเป็นเพลงที่ร้องในคอนเสิร์ตด้วยครับมนต์รักดอกคำใต้ครับ
เอาละครับทิ้งท้ายไปด้วยมนต์รักดอกคำใต้นะครับวันนี้พวกผมลาไปก่อนครับสวัสดีคร
อ่า สวัสดีครัับ
บ
ลมพัดช่ำดอกคำใต้คุณหอมละมุนโชยกลิ่นละไม โอ ละนอเจ้าดอกคำใต้ เจ้าอย่านอกไว้ เหมือนเตือนใจให้คอยฟัง
หอมชวนหวนชื่น ค่อนคืนครั้งหนึ่ง ซึ้งใจจนสุดรำพัน โอ้ละเนอ เธออยู่เคียงฉัน เกี่ยวก้อยคล้อยตามกัน สวรรค์นั่นแหละบัญชา
มน
โอ้ให้ฟังไม่จบถ้าอยากฟังให้จบต้องไปดูคอนเสิร์ตนะคะ ของเราพักแป๊บหนึ่งช่วงหน้ากลับมาเป็นบันเทิงต่างประเทศค่ะ